สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราก็กลับมาเล่นยันต่อกับเกม Call of Duty Advanced Warfare นะครับ <c oughs> เอาและหลังจากเหตุการณ์ที่เกาหลีใต้นะครับส่งผลให้ทหารฝ่ายเรานะสูญเสียไปทั้งหมด6,000นายนะครับ ในเวลาเพียงสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมลบที่ชื่อว่าวิลไอรอนส์อยู่ด้วยนั่นเองนะคือเหตุการณ์ในตอนที่แล้วนี่ก็คือถูกประตูออก็ยิงคาวบอกไหมนีบดีบดีบที่แขนนะแล่ก็ไม่สามารถเอาออกได้ด้วยนะเลยจำเป็นที่จะต้อง It's it's to to the living living pick the and so it is time to say farewell to Private William Robert Irons, a man I had the privilege and honor to have under my command. A life is only important in proportion to its impact on the lives of others. By this standard, Private Irons ranks among one of our very best. โอเคด่านแอตลาสนะครับที่ lington, Virginia, USA, าอาริลิงตันเวอร์จิเนีย USA สหรัฐอเมริกานะวันที่24กรกฎาคม2054นะครับก็เอ็กโซของเราจะเป็นสเปเชียลลิสต์นะซึ่งจะมีเออริโอชิโอไดแล้วก็สติมนะครับอะไรเราก็มาอยู่กันที่งานศพของวิลไอรอนนะครับโอ้โหนี่แหละ Happy birthday to you Happy birthday to you ขอเชิญญาญามาตัดศพกินก็นได้เลยนะครับเ,เดี๋ยวเรากด e นะครับเพื่อแสดงความเคารพนั่นเองนะไปสู่ทุกติเถอะเพื่อนอเ,เดี๋ยวเราตามไปตามคอมเมนต์ไปนะครับ

คือตอนนี้ตัวเราอยู่ในสถานะถูกปลดประจำการ,ะกน,น,ระน,นะเนื่องจากแขนซ้ายขาดนั่นเองแต่ที่ Atlas เนี่ยเขาก็มีมอ,อวัยวะเทียมที่ล้ำสมัยนะทำให้เรากลับมาใช้งานได้ดังเดิมนะไอคนนี้เนี่ยเป็นดาราที่ชื่อเควินสเปซี่นะครับเคยเล่นหนังดังมาหลายเรื่องนะ อย่างอเมริกันดูตี้เนี่ยก็ได้ออสการ์ม,มาอนะันนี้เขาจะให้นำบัตรมานะที่ชื่อว่าที่เป็นนามบัตรของ Atlas Corporation นะเป็นระดับ CEO นะโอนะตอนนี้เราก็มีแขนซ้ายแล้วเฮ้เรา,รก,ก,าก็มาอยู่กันที่แคมป์เดวิดแมรี่แลนด์นะครับ เป็นลัดไหน,นี่แลนดะ์เมี่ยมีทำจัดให้หมดก่อนีกเหลืออีกหนึ่งเ,เดี๋ยวเราไปที่ห้องครัวนะ มีนดูเหมือนว่าโพตัสนั้นจะอยู่ที่เอ่อปีกปีกใต้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไมยิงไม่เข้าวะโอเคคลียร์ แล้วเดี๋ยวเราไปตรงตรงที่หน้าประตูนี่เดี๋ยวเราใช้ระเบิดเก็บเสียงนะอเพื่อไม่ให้ศัตรูรู้ตัวนั่นเองอี๋เอ้าเฮ้ยอะไรออกมาหน้าตาเฉยเลยไม่รู้เรื่องเลย โอเคในการที่เราช่วยตัวประกันนะครับเราจะต้องให้ตัวประกันนะั้นบอกรหัสลับมาก่อนนะซึ่งจะได้รู้ว่าเป็นตัวจริงนั่นเองนะอย่างประธานาธิบดีเนี่ยก็จะมีรหัสลับเฉพาะของเขานะถ้าเขาไม่บอกก็ถือว่าเป็นตัวปลอมนะเอกข้างหน้านี้ก็มีโดรนอยู่นะขอให้มันผ่านไปก่อน ออกไปออกไปโอเคระเบาดอ่ะระเบิดป้ายตุ้ม <c oughs> รือยังวะ,ะเระเบิดป่ะระยะบอก ไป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 เกตตายหมดปะปะปะตามเข้าไปนะครับเกกดแซบเป็นการหมอบนะเคไม่ต้องปะทะมันนะปล่อยมันผ่านไปนะ โอเคไปกันโอเคโปรตัสก็ประธานาธิบดีก็กําลังมานะเราเบิดไปนั่นแหละเอ็กกดห้านะครับเป็นการใช้ยากระตุ้นนั่นเองนะ

อ๋อเมื่อกี้อันนี้จะเป็นการฝึกของฝึกนั่นเองครับเฮ้ยอันนี้เป็น Atlas Corporation นะเห็นตรงส่วนนี้น่าจะเป็นศูนย์ฝึกฝึกนั่นเองครับแต่แคร์ซายเราดัน <c oughs> มีปัญหาซะงั้น สงสัยไอ้ข้อมือเรานั้นก็บำบัดต,ตัวเองมากไปนหน่อยนะมันก็เลยกระตุกขึ้นมาเดี๋ยวเราจะต้องเอาแขนซ้ายไปส่งซ่อมนะไปให้ช่างเทคนิคเขาตรวจสอบดูนะว่าเกิดอ,อะไรขึ้นนะเดี๋ยวต้องส่วนนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมาฝึกใหม่นะเพราะว่า ตอนนี้เราเรายังฝึกไม่ผ่านนั่นเองเพราะว่าแขนซ้ายของเรานั่นแหละมันมีปัญหายอยู่นะ Joker R;D <c oughs> <Atlas S 2> เกดี๋ยวจากบทสนทนาของโดนาทาันไอรลอสนะเขาก็บอกไว้ว่าสิ่งที่เรากำลังมองอยู่นะมันคือสงครามขั้นสูงนะครับแอตลาสเนะี่ยมีกองทหารประจำการที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะแตะ่แต่เขาก็ไม่ได้อยู่ในความควบคุมของประเทศใดๆนะไม่เหมือนกับรัฐบาลน,นะเราไม่เก็บความสามารถของเราไว้เป็นความลับ เราไม่ได้ขายนโยบายเราขายอำนาจนะเราคือมหาอำนาจแห่งการหลับจ้างนะอำนาจนะไม่ใช่แค่ความสามารถในการทำลายเท่านั้นอัลลัสยังได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานในประเทศต่างๆเช่นเกาหลีเซียร์ลาลิโอนในจีเรียนะเราใช้เวลาไม่กี่ปีในการทำสิ่งนี้ในการทำสิ่งที่รัฐบาลใช้เวลาหลายทศวรรษกว่าจะบรรลุผลสำเร็จความจริงก็คือเรามักจะมีประสิทธิภาพมากกว่ารัฐบาลที่จ้างเรานะเมลุกชั้นผลพบผลทางที่ลำบาก ก็คือลูกของวิวไอรลอสนั้นเขาอยากจะรับใช้ชาติโดยการเป็นทหารมากกว่าที่จะทำงานภายใต้ร่มเงาของพ่อนะที่เอลลัสคอร์ป <c oughs> อเรชันนะที่มิเชลได้เข้าร่วมเอลอลัสเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเขาหวังเงินนะแต่น่าจะเป็นเพราะหน้าที่ของทหารมากกว่านั่นทำให้พ่อของเขาไอ้นึกถึงลูกในแบบนั้นนะเ,เดี๋ยวหลังจ,จากนี้เราก็ต้องไปที่แผนก R&D น,นะก็คือแผนกวิจัยและพัฒนานั่นเอง okay. เป็น Tactical Training Facility มีบินไปด้วย เอ็กโซรีเซิร์ชนะแอตลาสนั้นก็ได้พัฒนาเอ็กโซไวสองแบบนะคือเอสเซาและสเปเชียลดิสนะแต่ละอย่างก็จะมีความสามารถหลักและความสามารถรองนั่นเองอย่างเอสเซาอ่ะก็จะใส่บูสต์จำแล้วก็คลื่นเสียงโซนิกนะครับสำหรับควบคุมฝูงชนนะส่วนสเปเชียลดิสที่เราใส่อยู่ก็จะมีโล่กันกระสุนแล้วก็โอเวอร์ไดรฟ์นะครับเดี๋ยวเราจะนี่นะอันนี้ก็จะเป็น เออ็กโซเซมิเชียลดิสนะก็จะเป็นแบบนี้ตัวอีกด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้อ่า uh, บูสจัมเป็นเอ็กโซเอสเซอร์นะโอเนี่แหละให้ดูประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวเราออกไปให้ช่างเทคนิคเขาดูนะแล้วก็กลับไปหากีเดียนกันเดี๋ยวเราเอาแก๊ Please, กไปวางไว้ที่โต๊ะก่อนนะ <c oughs> เฮ้ยดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นอเอเ๋ลองขยับดูอาวได้แค่นิวน้วมีปัญหาอันใดบอกมา Yeah. Uh huh. ได้มาอีกหน่อยได้มาอีกหน่อยเกมเหมือนคนพบปัญหาเลยโอ้โห oh. เอ้าขยับได้แล้วเก uh. right. okay. งานนี้ได้บำบัดตัวเองเพลินเลย <laughs> มันแน่กูลับไปหากีดีนกันนะ ออไหนว่าอันนี้อะไรอย่างนี้ตุงมกระหน,น่ำใหญ่เลย <c oughs> อ๋อไอ้คนนี้นะครับมันใส่เอออ็กโซเอ็กโซเอสเอซอย,อยู่นะ <c oughs> แล้วก็กำลังปึกต่อสู้กันอยู่นั่นเองโดยโอสีลุมหนึ่งนะครับใส่กับคนที่ใส่เอ็กโซสูตรนะ นอ๋อแล้วนั่นแหละแตกไหมแตกไหมถ้าแตกแอนจะสินไม่แจกให้นะเออเออโอ้ยมีสปอนเซอร์ให้ไหมเนี่ยโทนาร์พวกเนี้ยไม่มีนะเอ้านั่นแหละโอ้ยเอาแพ้ครับสี่คนแพ้หลุดลุยโอเคปจบแล้วจบแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปที่สนามทดสอบยิงปืนนะไปลงไปโลกาฟิกเลนนะอล์อ,นอคนที่อยู่ข้างหน้านี้ชื่ออิลน่านะครับกำลังฝึกยิงปืนอยู่นั่นเองนะ อันนี้จะเป็นตารางบอ,นอกนะครับโอ้โหนี่อีโรน่าทำคะแนนได้ตั้งสามสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้านะอีนึงด้วยมาเลือกปืนกันไม่รู้วจะเอาชนะผู้หญิงได้หรือเปล่าเ,นานเ,อ,เอาแทกเก็บอินนนเซนี่ยอาละโซโอดายที่อยู่ในตัวเรานะจะมีความสามารถในการหน่วงเวลาให้รอบๆตัวเราช้าลงนะทำให้เรามีความได้เปรียบทางยุทธวิธีนะ แต่ในการใช้แต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะกินแบตเตอรี่เยอะมากนะดังนั้นก็ให้ใช้เท่าที่จำเป็นนะโอเคอหละเริ่มทดสอบจริงจังจริงจัง 1. 1> ใชาไนะ แปดหมดลอยบสอง สามไม่ตกนี่ไม่ตดแล้วสองพันเจ็ด โ <27. S 2> oh, อ้โลน่าทึ่งเลยโอ้ oh, ที่หนึ่งแล้วอีโลน่าทึ่งเลยโอ oh, ถ้าอยากรู้ว่าเคล็ดลับในการยิงนั้นคืออะไรมาเจอกับผมได้ที่ห้องส่วนตัวนะอยู่กันแดบ,บสองต่อสองนะจ๊ะ <c oughs> okay, เดี๋ยวเราไปกันต่อ เหมือนโจ๊กเกอร์ก็บอกว่าไอสถานฝึกศูนยย์์ศูนที่เราฝึกอยู่มันพร้อมแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะต้องฝึกการใช้ระเบิดกันก่อนนะเดี๋ยวเราเก็บระเบิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บระเบิดเก็บระเบิด โอเคกดไ้ทวีตเกเน็ตนะโอเคเป็นระเบิดที่บอกตำแหน่งของศัตรูนะต้องกดเป็น E M P เพื่อทำการระเบิดใส่โดนั่นเองใช้สมาร์ทเกเน็ตในการาระเบิดเข้าใส่ศัตรูนะ real challenge. Okay, we'll have... activating grenade training. Okay, the เอ้ยลบเปอลบิวอร์เอิดโอ้ยระเบิดฝึกระเบิดก็ได้ระดับดีแค่นั้นนะฝึกยากฝึกยากครับกิโลหน้าก็ได้ที่หนึ่งนะะไรยอมอ่อนยอมอ่อน,ออน,ออน Okay, เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะเป็นสถานที่ฝึกโดนนั่นเองนะอีโรน่าก็ได้ที่หนึ่งอนะีกบล้15ฝึกโดนนะมาเ okay, ึกกันใช้โดน ช,ช,ชเอาเดี๋ยวอีกหนึ่งหอ่อไหนวะไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอเคเราก็ได้ที่ห้านะครับไม่เป็นไรอันนี้เป็นการฝึกให้ดูเฉยๆนะถ้าเกิดว่าใครอยากชิงที่หนึ่งนะก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ ไปเ,เดี๋ยวเราตามกีเดียนไปนะครับระเบิดที่เราถืออยู่นะมันก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดได้หลายแบบนะได้ทั้ง EMP ระเบิดแสงนะครับแล้วก็รวมไปถึงระเบิดบอกตำแหน่งศัตรูนั่นเองนะเออโอเคเดี๋ยวเราดูก่อนที่มันมีอะไรบ้าง w ้า k กระสบอมบ์เอ้ยป้าๆผมไม่ต้องแต่งอะไรมากแล้วโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อให้เพื่อให้ผ่านนั่นเอง My way. Here they come! Take them down! Use overdrive! Hey! I'm overdying now. Atlas 0-1. We are tracking Podus. Media room, south wing. Okay, put that. You. A long media loom. EP. ทิ่ปีกทิปใต้นั่นเองเขี่ปะ่ปะเขี่ยแล้วอันนี้เป็น MK นะสิบสีาาโโโโ่นะเดี๋ยวดูก่อนว่มีอาวุธอะไรป่ะมาอดใจอดใจหน่วงหน่วง อ่าไอ้กินแบตเตอรี่อยู่เหมือนกันนั่นแหละ,ะไปไปไาระเบิดป จดี๋ยวเราไปห้องมีเดียรูมนะอ้าวพังเลยมาตายซะเคเดี๋ยว,ต,ยต,ยยวต้องให้พอดัสบอกรหัสลับมานะยืนยันนะ โอเคเดี๋ยวลงพาปรานาธมบดีไปที่ทังออกนะโอเคใช้ระเบิด EMP เอาไว้อะไรวะ ใช้กดสีใช้โดนนะที่เราฝึกกันมานะเอาแล้วบุ้มบุ้มรถพัง โอเคตอนนี้เหลือ,อ2โอเคเหลือ0โอเคเคลียร์แล้วพื้นที่นี้เข้าไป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 ,ไปวิ่ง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 อ๋อนั่นแหละพาโพตัสไปที่ทางออกนะ Antlis n i pouch box o โอเคพาปนัดทิพดีขึ้นรถไปนะเอาเร็วท่านครับเร็วท่านเร็วท่านา,ปา,ปา <Okay. S 2> ไปปะโอเคไปเลยนั่นแหละ้ k ห กดนใช้โล่เนี่ยตบ EMP ไป เกมีพอมาช่วยแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปที่วอลเบิร์ดนะเกมน่าจะตายกันหมดแล้วแลวหและศัตรู <c oughs> เอาละเราก็สำเร็จการฝึกแล้วนะ ตอนนี้เราก็ job, ได้เข้าไป <to> Atlas. ที่แอตลาแล้วนะอ่ะโอเคครับก็ขอจบคลิปวัตะเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ